นางสาวแวฮานีซะแวมูดอ ชาวบ้านตำบลบางนาค อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส เกือบต้องลาออกจากโรงเรียน เพราะครอบครัวไม่มีเงินส่งเสียให้เรียนจนจบปวช แต่ด้วยการช่วยเหลือของโครงการก็ทำให้เธอได้เรียนต่อจนทุกวันนี้ ศึกษาในชั้นปวช ปีที่สามแล้ว นางสาวแวฮานีซะเป็นลูกคนโตของครอบครัว เธอมีน้องชายสี่คน พ่อแม่มีรายได้จากการรับจ้างรวมกันวันละประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาท การส่งเสียลูกทั้งห้าคนพร้อมกัน จึงเป็นภาระหนักของครอบครัว เมื่อมีโครงการกำปงซือแนเข้ามาช่วยเหลือ แม้จะไม่สามารถช่วยเหลือค่าใช้จ่ายได้ทั้งหมด แต่ก็ทำให้ครอบครัวเริ่มลืมตาอ้าปากได้ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา
วันนั้นนะคะบ้านหนูทำเหมือนกับข้าวเกรียบ แล้วก็สงสารแม่ตื่นเช้ามาแบบนี้ค่ะ หนูทนแม่ทำงานคนเดียวไม่ได้ หนูเห็นแม่แล้วก็สงสาร หนูคิดอยู่เสมอว่าจะทำยังไงให้แม่หนูไม่ทำงานหนักอย่างนี้ หนูอยากเรียนให้จบจบเหมือนกับที่แม่หวังให้หนูเรียนจบ แม่บอกว่าถ้าเราเรียนจบก็มีทางเลือกมากกว่าคนไม่เรียน ทำงานก็ง่ายแบบ ถ้าคนไม่เรียนก็คือว่าขาดขาดโอกาสไปเลยก็ว่าได้ค่ะ อย่างหนูก็มีโอกาสมากมาย เท่าที่หนูได้เรียนมา
น้องอีกสองคนของนางสาวแวฮานีซะก็ได้รับทุนการศึกษาจากโครงการเช่นกัน นั่นหมายความว่าจากเดิมที่ครอบครัวนี้เคยได้ทุนการศึกษาเทอมละกว่า หกพัน บาท ต่อจากนี้ไปพวกเขาจะต้องรับภาระในส่วนนี้ด้วยตัวเอง เพราะโครงการได้ปิดตัวลงแล้ว
ท้อยังไงหนูก็พยายามจะสู้ หนู หนูทำงานได้ทุกอย่างเพื่อจะหาตังค์มาเรียน หนูเรียนมาหลายปี หนูคิดว่าถ้าเราออก เราออกไปแบบ แบบนี้หนูก็เสียดายมากเลยค่ะ หนูก็ ก็อย่างที่แม่บอกที่หนูไปทำงานร้านขายโรตีดึกๆ หนูก็ต้องทำงานนั่นแหละค่ะ ไม่ว่าจะดึกแค่ไหน จะเลิกดึก ตื่นเช้ามาหนูต้องไปโรงเรียน หนูก็ยังตั้งใจที่จะทำงาน หนูไม่ท้อ หนูจะสู้